สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 19 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 18 ก่อนเนาะ เฉพาะกิจเพิ่นออก 61849 แม่มิลาบ่เข้าเฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อ กาชาด 574 กับ 04 ตรงนี้ 04 ตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะกิจเพิ่นเนาะจ้ะ 74 บ่มี พิเศษจ้ะ อันนี้เฮาบ่เอาดอก เอาสามน้อยก็พอ เพราะว่าหลายน้อยเนาะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งนะจ้ะเด้อ ที่แม่มิลาว่าแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ ตรงนี้ ที่แม่มิลาเรียงไว้ให้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้พิเศษเนาะ เพิ่นออกนี่ เพิ่นออก 73 แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นออก 73 ตรงนี้เนาะ เป็น 37 ตรงน้อยค่ะ คือพิเศษ อันนี้เพิ่นออก 00 นี่ ปกตินี่ ปกติกับ 00 กับตรงน้อย VIP 04 นี่ 04 กับตรงน้อยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากแม่มิลาที่จะฉีกตัวนี้ถิ่มเฮ็ดแล้ว เฮ็ดคลิปแล้วน่ะ มื้อนี้บ่ได้ฉีก คาแต่ยากอยู่พี่น้อง บ่ได้ฉีก เอ้า ก็ถิ่มไว้นี่ไว้พี่น้อง ไว้ตรวจให้พี่น้องชม เอา นี่ล่ะ พิเศษ 271 กับ 73 ซั่น 71 อันนี้ไปเข้าอยู่พิเศษแล้วจ้ะเด้อ 71 73 ก็เข้าอยู่พิเศษ 73 71 ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ คู่นี้บ่ได้จับให้พี่น้อง 271 กับ 73 ตรงนี้เข้าเต็มๆ เนาะพี่น้องว่าบ่ ปกติ 00024 ซั่น ปกติตรงหลักตรงน้อยพร้อม อันนี้ก็ 00 อันนี้ก็เลข 0 แล้วจะได้พอ 8 9 10 แบบนี้ 00 ตรงน้อยเข้าแบบนี้เต็มๆ ได้กินขนมเต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ 24 บ่มี เข้าวิ่งรูดอยู่ที่ 0 เนาะจ้ะเนาะ นี่ 6 ก็คือบ่เข้า เพราะว่า 6 เพิ่นไปอยู่พี้ บ่เอา VIP 485 กับ 04 04 ตรงนี้ไปเข้าอยู่ VIP ได้จ้ะเด้อ ตรงน้อยพร้อมเนาะ ถ้าแคปหน้าจอไว้ก็ตรงน้อยหม่องนี้ เข้าวิ่งรูดที่นี่ ได้กินขนมเต็มๆ ที่แรกแม่มิลาว่าจะเอาเลข 4 มาวางไว้นี่เด้พี่น้อง เพราะว่าเลขออก 00 จังซี้ มันจะออกมา 04 06 จังซี้ แม่มิลาเห็นเลข 04 อยู่ตรงนี้ แม่มิลาเลยเอา 06 วางไว้ตรงนั้น เฮามาลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง เลขคือออก 000 พะนะ กระดาษกะหมดแล้วจ้ะเด้อ บ่ได้เอาลาวสตาร์ลาวอีกต่างๆ บ่ได้เอาลงกระดาษแผ่นสุดท้ายว่าซั่น ยับจะว่าหยังพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่ง เก็บปากกาสีแดงก่อนจ้ะพี่น้อง วางไว้ตรงใดก็ติดเปลี่ยนไปตรงนั้น เป็นแนวทางของฮานอยวันที่ 19 จะไปสามน้อยกับพ่อ ไปหลายน้อยหลายเมีย เมียเนาะจ้ะเนาะ หลายหลาย เอาอันนี้ก่อน เอาจะเป็นเลขหลายตัวพี่น้อง จับคู่ให้ก่อน เป็นน้อยรวมหลัก 10 ได้ 0 ได้ 4 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 3 ได้ 9 มักได้ 06 บัดนี้ ออก 00 แล้วว่า 06 กับ 04 ล่ะพี่น้อง 06 03 46 43 46 43 วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 0 ที่ 4 ที่ 3 ที่ 6 วิ่งรูดได้แม่มิลาจัดเลข 0 กับเลข 6 มาว่างไว้วิ่งรูด คือจัดแต่ตัวเก่าแท้ไปว่าเนาะ เลขชนพี่น้อง จัดมาว่างไว้ตรงนี้ต้องมา 100% ละ บางที่ออกแบบนี้แบบนี้ได้แต่เด้อตรวจสอบแม่มิลามาวางไว้ให้ แม่มิลาพี่น้องว่าแม่มิลาเนาะ ว่าลูก บอกแม่เด้ออย่าไปเล่นเลขฮานอยพะนะ จังได๋สิเล่นเป็นพี่น้อง เล่นบ่เป็นสาบานได้เล่นบ่เป็น จิ้มบ่เป็นบ่รู้เรื่องหยังเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดนี่เฮ็ดให้พี่น้องชมเพราะว่าชอบคณิต ไปน้อยตัวน้อยแคปไว้พี่น้องแคปไว้ถ้ามันไปน้อยตัวน้อยมันเฮาบ่เปลียงเงิน ปกติจุดนี้เด้อจ้ะเด้อจุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินเว้าแต่คำเก่านี่ล่ะแม่มิลาก็ได้ จบป.4แล้วสิไปจิ้มฮานอยเป็นเนาะพี่น้องเนาะเขียนแต่คณิตนี่ครูสอนมาแต่เป็นเด็กน้อยเฮาก็หัดเอาตัวเนาะ026เก็บจำไว้026เรียนแต่คณิตมากหลายมื้อใดเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เครียดพร้อม คือเครียดอยากไปโรงเรียนพี่น้อง อยากไปเรียน ชอบหลายเลขคณิตนี่ แต่ว่าบ่รู้เด้อมื้อนี้สิเอาบ่สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี่ล่ะเอาสะอ่อนแต่ผู้เพิ่นมีทุนหลายล่ะเพิ่นจัดหนักจัดเต็มหลักสิบหลักหน่วยจุดนี้แล้วแต่เด้อคำนวณจากเลขเอาปกติตัวบนได้0ได้1ว่าซั่นได้ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะตัวกันบ่ได้ดอกพี่น้อง จุดนี้จุดนี้ตัวกันบ่ได้หลักหน่วยได้2 3 4นี่เอาไว้รุ่นบางนี้ก็เข้าดี0หลักสิบมักบ่พี่น้องนี่0หลักสิบอยากซื้อเป็นอยากซื้อเป็นแต่ซื้อบ่เป็นดอก โง่ปึก <laughs> ปึกปึกแบบนี้ไหมเอาตาดีกันแนมเอาแม่ไม่ลาบ่เห็นแล้วจ้ะเด้อ3344จากวีพีเนาะ3344นี่ คือว่าดูแถบว่าเนาะผู้ลางคนว่าคือว่าหลายแถบว่าเว้าจังไดพวกเจ้าสิเข้าใจนะบางคนเฮ็ดไว้แบบนี้ไม่รู้จะจับคู่ยังไงแบบว่าอีกแล้วเนาะทักมาทางไลน์ไม่รู้จะจับคู่ยังไงจับได้เก้าคู่07 08 09 27 28 29เอาแตะคำเก่าเอาพี่น้องเลยสิเบียร์ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเป็นคลิปที่ยาวก็สิขอโทษขออภัยแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อย กระดาษมื้อนี้มื้อสุดท้ายคือได้บุญเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วแม่นี่แม่ นี่แหมยับยับนี่แหมแผ่นสุดท้ายเด้อนี่ถ้าบ่เห็นกันก็ทักมาทางไลน์เด้อพี่น้องเด้อถ้าได้ไปตลาดก็สิซื้อหรือว่าให้ลูกสั่งทางออนไลน์ทางเซเว่นมาให้ก็ได้ เพราะว่าสั่งบ่เป็นดอกบ่รู้เรื่องดอกโซเชียลโซหยังนี่ก็ได้ฮู้ตั้งแต่บวกลบคูณหารให้พี่น้องได้ชมแต่ละวันละจ้ะเอาประมาณนี้จ้ะพี่น้องขอให้ปังๆรวยๆทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆทุกวันจ้า